สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไหว้สวย ศรีสุวรรณขอโทษประชาชนที่รัก ใช้คำไม่เหมาะสม ยันยังตรวจสอบผู้มีอำนาจต่อไป เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน นายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า เรียนทุกท่าน ผมได้มาทบทวนข้อความต่างๆที่ผมได้โพสต์ไปนั้น หากถ้อยคำใดไม่เหมาะสม ไม่สมควร ผมต้องขอโทษ และขออภัยประชาชนที่รักทุกท่าน มาณที่นี้ด้วยครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผมจะยังคงทำหน้าที่ตรวจสอบการกระทำในเรื่องต่างๆ ของผู้มีอำนาจ และผู้มีอำนาจรัฐที่มิชอบด้วยกฎหมาย ด้วยความระมัดระวังรอบคอบกว่านี้ต่อไปครับ จากศรีสุวรรณจรรยา ทั้งยังมีข้อความว่า ผมได้มาทบทวนข้อความใดที่เคยโพสต์ไปนั้น ต้องขอโทษและขออภัยพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านมาณที่นี้ครับ จากศรีสุวรรณจรรยา พร้อมภาพยกมือขอโทษ โดยหลายคนต่างเข้าไปคอมเมนต์ว่าใช่ของจริงหรือไม่ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา นายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายความชื่อดัง ได้เปิดเผยว่าได้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย เตรียมยื่นหนังสือถึงอธิบดีกรมการปกครอง เพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ในวันที่ 6 มิถุนายน ขณะที่แคมเปญในเว็บไซต์ change.org เพื่อถอดถอนนายศรีสุวรรณจรรยาออกจากเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนั้น มีคนร่วมลงนามมากกว่า 173,341 คนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ